สวัสดีจ้า มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดปลาทูมันเด้อจ้ะ แต่ว่าปลาทูมันของพิมพ์สิเป็นปลาซาบะเด้อจ้ะ ปลาทูสองโตนี่ก็สิประมาณ 1 กิโลจ้ะ พิมพ์สิใส่เกลือ 3 ช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ แล้วก็สิใส่น้ำเปล่า 1 ลิตร 1 ลิตรครึ่งเด้อจ้ะ แล้วก็พิมพ์สิมีน้ำมันพืชนำจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันจ้ะ เพราะว่าอยากกินปลาทู แต่ว่าอยู่นี่มันบ่มีปลาทูจ้ะ พิมพ์สิเอาปลาซาบะมาเฮ็ดจ้ะ เนื้อมันสิหลายจ้ะ เนื้อหลายกว่าปลาทู พิมพ์สิล้างทำความสะอาดก่อนจ้ะ ล้างทำความสะอาดให้ดีๆ ก่อน ถ้าเพื่อนๆ ผู้ใดชอบกินปลาซาบะ อยากเฮ็ดเป็นปลาทูมัน ก็ลองเฮ็ดเด้อจ้ะ พิมพ์สิควักเอาไส้ทางในมันออกจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ ไส้ทางในมันบ่หลายดอกจ้ะ ล้างให้สะอาดจ้ะ ล้างน้ำให้สะอาด เปิดน้ำใส่ปากมันเนี่ย <laughs> ล้างเอาทางในมันออกจ้ะ พอล้างปลาให้สะอาดดีแล้วจ้ะ สูตรนี้แซ่บจ้ะ อยากกินปลาทู มันบ่มีปลาทูแบบอยู่นั่น ตัวนี้คือ <laughs> ไส้ออกมาทางนอก <laughs> ไส้ทะลัก <laughs> ล้างน้ำให้สะอาดจ้ะ เดี๋ยว หลังจากที่พิมพ์ล้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตัวนี้เป็นไส้ทะลักเลยจ้ะ ไส้แตก มีสองชื่อเลย ปลาทูไส้ ปลาทูมันกับปลาทูไส้แตก <laughs> ทีนี้พิมพ์ก็สิเอาน้ำ น้ำนี่ครึ่งลิตรจ้ะ เกลือที่มีอยู่นี่จ้ะ เทลงใส่เลยจ้ะ รอให้มันละลาย แล้วก็ใส่น้ำลิตรครึ่งเด้อจ้ะ นี่ 1 ลิตรแล้วจ้ะ ลิตรครึ่งจ้ะ แล้วพิมก็สิรอให้เกลือละลายดีก่อนจ้ะ หลังจากที่พิมใส่เกลือกับน้ำ 1 ลิตรครึ่งแล้วจ้ะ พิมก็ล้างปลาทูเรียบร้อยแล้ว พิมก็สิเอาปลาลงมาแช่เลยเด้อจ้ะ ปลาทูของพิมจ้ะ พิมสิแช่ไว้เลย ปลามันโตใหญ่จ้ะ ท่วมปลาทูพอดีจ้ะ น้ำลิตรครึ่งจ้ะ แล้วพิมก็สิปิดฝาไว้เด้อจ้ะ สำหรับเพื่อนๆ ที่ว่าอยากเฮ็ดแบบพิมเด้อจ้ะ เพื่อนๆ ต้องใส่เกลือที่เป็นเกลือเม็ดเด้อจ้ะ อย่าไปใส่เกลือที่มันเป็นเกลือหยังก็เพิ่นเอิ้น เกลือซาน้อยเด้อจ้ะ มันสิเฮ็ดให้ปลาเฮาขมเด้อจ้ะ พิมสิปิดไว้จ้ะ ปิดไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมงจ้ะ หลังจากเฮาหมักปลาทูไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วจ้ะ พิมก็สิเอาปลาทูขึ้นจากน้ำมาผึ่งไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ แล้วพิมก็สิเอากระดาษทิชชู่เนาะจ้ะ ซับน้ำออกจ้ะ หลังจากซับน้ำเสร็จแล้วจ้ะ พิมก็สิเอาน้ำมันเด้อจ้ะ ทาตัวปลาไว้จ้ะ พิมสิผึ่งไว้จัก พิมบ่ผึ่งโดนจ้ะ พิมสิผึ่งไว้ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้วจ้ะ พิมผึ่งไว้ในบ้านเด้อจ้ะ สูตรนี้แซ่บอีแท้จ้ะ เนื้อปลาแน่นดีจ้ะ แล้วก็เนื้อปลาหลายจ้ะ ปลาซาบะเฮาก็สามารถเฮ็ดปลาทูกินได้จ้ะ เพราะว่าเฮาอยู่ต่างแดน เฮาสามารถดัดแปลงสิ่งที่เฮามีอยู่ ทำเป็นอาหารที่เฮาเคยกินอยู่บ้านเฮาได้จ้ะ พิมก็สิเอาผึ่งไว้จ้ะ หลังจากปลาทูพิมพ์ผึ่งไว้แล้วจ้ะ หน้าตาก็สิออกมาเป็นแบบนี้จ้ะ ถ้าพิมพ์ทาน้ำมันมันก็สิบ่แห้งจนเกินไปจ้ะ พิมพ์ก็สิเก็บใส่อับไว้คือเก่าเด้อจ้ะ เพื่อไปเข้าตู้เย็นไว้จ้ะ พิมพ์สิบ่ได้เอาไว้ทางนอกเด้อจ้ะ สูตรนี้ถ้าเพื่อนๆผู้ใดชอบก็เอาลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บจ้ะ เวลาทอดเฮาก็ทอดคือเฮาทอดปลาทูมันปลาทูเค็มบ้านเฮาล่ะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับการรับชมจ้า สวัสดีจ้า